อ่าผมวันนี้โอผมนะครับนายเอ็กโลเบอร์นะครับผมวันนี้มาเล่นเกม <laughs> เฮียก็ไม่รู้นะ มัน new game นะครับเอาระดับไหนครับเอาแบบ normal เลยครับวันนี้เกมนี้เกมยากเกมมาลอก กระรอกนี่มันเถื่อนมากนะครับ เออเนี่ย เสียงดังไปนะ เออปิด นะครับ ขออนุญาตเบาเสียงก็ เออประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอ้น่ากลัวจงเบย เนี่ยก็เริ่มแรกก็เป็นการยิงธนู ธรรมดา headshot การฆ่า ฆ่าพวกกระดูกเนี่ยครับ เอาเงิน เงินก็เป็น <laughs> เป็นรูปดาว กระดูกอะไร มีโบด้วย เออไงมีโบด้วย เฮ้ย ไม่ได้แล้ว นี่มันรั้วนี่หว่า โอเค มาชัตเตอร์สองกันเลย เฮ้ยมีแมลงวันด้วย ทำไมตายยากจัง ตาย ตายยากจูงตายยากจูง ทำไมตายยากจังทำไม อุ๊ย no มันตายยากครับ ผมต้องไปอัปเกรดธนูแล้วบอกแล้วว่า normal มันยากตอนแรกผมเล่น easy ไง easy มันง่ายกว่าเยอะ นัดเดียวก็ตายแล้วอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว <laughs> ซื้อซองไม่มีตังค์ซื้อกระสุน ไม่ใช่ กระรอกแม่งโคตรโหดอ่ะ เหมือนเรื่องไอ้เนี่ยไอเอกอ่ะ ที่มันไอ้เนี่ย เอาไอ้เนี่ยอะไรวะ เออเอาเนี่ย เอาลูกลูกออกอ่ะอืม เอาลูกโอ๊กลูกโอ๊กลูกโอ๊ก ลูกโอ๊กลูกโอ๊ก ลูกโอ๊ก อีที่อืม อะไรอะไรอะไร อะไร อะไรครับ อะไรครับ เดี๋ยวรู้เลยนะเป็นยังไง ลูกกระสุนกัน เออดีมาก อันนึง เออโอเค มา chapter สี่แล้วครับ นี่มีขี้ด้วย นี่มันอนจิจะชัด headshot headshot ตัวตัวล่างไม่โดน ปุ๊บอ่า เฮ้ยมี มีบอสด้วย ตัวเริ่มเลย อุ้ยเฮดเดอร์ เฮ้ยลูกกระสุน มามามา มาพึ่งเหรอ เป็นสัตว์เป็นสัตว์ใจก็ ไม่เว้นไม่เว้น อ่าไม่เว้นไม่เว้น ไม่เว้น ไม่เว้น อืม เก็บตังค์อัปเกรดปืนเดี๋ยวเนาะ สึกปืนเริ่มกากแล้วผม chapter ห้ากันแล้วเหรอ เริ่มฆ่ายากแล้วครับ ระเบิดไปซะระเบิดไปซะ ปุ๊บอ่า ข้าอ่า ปุ๊บ ตายยากจงเบย มันตายยากจัง ตายยากเหรอตายยากเหรออืม ขี้แตกขี้แตกอืม อัปเกรดอัพอัปเกรด อัพสักหน่อย มามา มา chapter ที่หกกันแล้ว กระสุนเหมือนมันกระจายเยอะขึ้นนะ อุ๊ย มาเยอะเหรอ มาเยอะเหรอ มาเยอะคิดว่าจะชนะเหรอครับ มาเยอะเหรอผมก็ลอกโหดนะเว้ย ผมก็ลอกร้อยศพ ก็ลอกร้อยศพอืมร้อยศพ ร้อยศพนะเว้ยร้อยศพนะเว้ยร้อยศพนะเว้ย เออจะเอาจะเอาจะเอา เอา เออจะเอาจะเอา จะเอา เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะนะ ลูกกระสุนมา อืมเก็บตังค์ไว้ลูกอืม เก็บตังค์ไว้ครับผม เฮ้ย มาลองใช้กันเลยครับ นะ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวตาย มีกระต่ายน้อยด้วย กระต่ายน้อยมึงจะ มาเอาเก่ารัดกูเหรอจะเอาเก่ารัดกูเหรอ จะมาเอาเก่ารัดใช่ไหม ผมรู้ว่าคุณมาทำไร มาทำไร จะมาเอาเก่ารัด ใช่ไหมเอ๊ะ ไม่ใช่เก่ารัดดิลูกโอ๊ก รู้สึกไม่ไหวครับกระรอกแม่งโหดมาก โหดใช่ไหมกระรอก เอ๊ะกระต่ายมันโหดมากนะผม ไม่ได้นะครับ ต้องซื้อขี้เพิ่มนะครับ อืม โลเสริมเพิ่ม เออแจ่ม มีอันนึง โอเค เนี่ยครับโอ้โห ขี้เต็ม นั่นไม่โดนเลยอะไม่โดนเลยอะ ไม่โดน อ๋อมัน มาเยอะอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ มันเยอะเกินไปแล้ว มันเยอะเกินไปแล้วครับผม <sighs> ต้องอัปเกรดแล้วนะครับผม เก็บตังค์ครับ เฮ้ยลืมซื้อลูกกระสุน มาสิกระต่าย เป็นลูกซอง ตายตายตาย อืม อืม ตายละตายละ ตายซะ ตายแล้วตายตายแล้วตายแล้ว มามามา เจ้า ลูกโอ๊กหรอเจ้าลูกโอ๊กเหรอเจ้า ลูกโอ๊กของข้าไปแล้วครับ ข้าไม่ให้หรอกครับผม <coughs> จะรักษาลูกโอ๊กเท่าชีวิต <laughs> มา chapter ที่สิบกันแล้ว <laughs> เป็นเกมที่โหดมากเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย มันเริ่มมีวัฒนาการนะพวกนี้ <coughs> วิวัฒนาการ วิวัฒนาการใช่ไหม พัฒนาการ ทำเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม เยอะขึ้น เยอะขึ้นเยอะขึ้น ยิงในปืนรัวเลยทีนี้ ไป ผู้สมมติ ตายซะตายซะ อืม ก็ชอบ อัปเกรดอะไรอย่างงี้ต้องอัปเกรด ลูกกระสุนเยอะเลย เยอะเลย มา เราเล่นถึงปาร์คเอ๊ะ ถึง <coughs> ถึง chapter ที่ห้านะครับ เฮ้ยโย ยิงแหลกยิงรัวยิงแหลกร้อนยิงแหลก ชิบหายละ ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง มึงจะเอาเกาลัดกูเหรอ ไอ้เจ้า เอออันกาก มาสู้จนยิบตาสู้จนยิบตา สู้ยิบตา ผมว่าผมเมามาเยอะนะ มา ก็ได้ของดีมาใช้แล้ว ซื้อมาเต็มแม็กเลยทีนี้ มา เต็มพร้อม โอ้โห มันมาอย่างงี้มาอย่างงี้ <coughs> ชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ โจ โจ โอ้ อัปเกรดอัปเกรด <coughs> ทั้งหมดแล้วทั้งหมดแล้ว <coughs> ผมว่าตอนนี้ถึง การละวสาน แล้ว ถึงการละวสานแล้วใช่ไหม ปุ้ม มา โพสใครมั่งวะเนี่ย ต้น ลูกกระสุนหมด โหไม่ไหวจริงๆครับ อย่างนี้ต้อง <coughs> ลงทุนนะครับ เพื่อซื้อลูกกระสุน อืม มา ซื้อเลย มา คราวนี้ ชัตเตอร์ซ้ายของผมครับ ชัวร์ ไปจากก่อนจากล้อก่อนจากล้อ ก่อนจากล้อ ก่อนจาก ยิงโลยิงแรกยิงแรก ยิงแรกยิงแรกยิงแรกอือหือ ตายน้อย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้ยทอด ออกไป ออกไป ออกไปออกไป ว้า ผมก็ขอจบการรีวิวเกมที่ไหนก็ไม่รู้ครับผม เหนื่อยมาก ขอจบการรีวิวนี้ครับผมผมครับ